ที่เขาปลูกไว้นะครับ ดูดิ นี่ลำประมาณ 4 นิ้วขึ้นนะครับ ตก 5 นิ้วแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย ดูลำใหม่นะ เขาไม่ได้ขายเขาเอาไว้ยิงเองเฉพาะหน้าฝน แล้วดูความยาวเขาดิ ปลูกไว้อะ แล้ว โอ้ใหญ่มาก 4 นิ้วกว่าแล้ว โอ้ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราอยู่ที่ตำบล ถ้ำฉลองครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เรามาชมการยิงตะเกียบนะครับ ไม้จิ้มไม้ลูกชิ้นทั้งหลายนะครับ แล้วก็เลยมาดูสวนด้วย สวนนี้เป็นของผู้ใหญ่นะครับ ผู้ช่วยต่อไปก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ผู้ช่วยก็ เขาปลูกไว้ 17 ปี ดูดิครับลำเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นครับ เพราะไงรู้มันใหญ่มากนะครับ นี่ลำใหญ่เบิ่มนะ4 นิ้วเกือบ 5 นิ้วแล้วครับนี่ อาจจะมี 6 นิ้วติดติด 6 นิ้วด้วย ใหญ่มากดูเลยครับนี่ แล้วความสูงนี่นะ โอ้โห นี่ขนาดเรามองว่าเขาไม่ได้ให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรเลยนะครับ ดูใหญ่มาก นี่ ดูแล้วอ่ะ นี่ดูมือลุง อย่างเงี้ย4 นิ้วกว่าเกือบ 5 นิ้วแล้วเนี่ย หรืออาจจะ 5 นิ้วกว่าแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ผมว่าใหญ่มากครับนี่ นี่ลองดูนะครับนี่ แต่ว่าเขาปลูกไว้เพื่อใช้งานเองนะครับ นี่ดูร่องรอยที่เขาปลูกดูเนี่ย ดูศาสตร์ไปดิครับนู่น คือชนะกับ อะไรรู้ไหมนู่น ดูขนาดยอดตาลเนี่ยเลยยอดตาลแล้วอะ ยอดตาลเนี่ยเลยแล้วอะครับ เวลาเขาตัดใช้ลำนะครับ เห็นไหมครับเขาตัดเขาไม่ได้ตัดติดโคนนะ เขาจะตัดหนีข้อนะครับ นี่ข้อสั้นๆสั้นๆเนี่ยมันหนาเกินมันตันเกินเขาก็ตัดทิ้งไว้ ก็จะได้ประโยชน์คือสามารถที่จะตอนกิ่งทำพันธุ์ได้อีกนะครับเดี๋ยวให้ดูที่เขาทำพันธุ์ นั่นๆเห็นไหมครับนั่นไปดูก็ได้ครับ ไปดูที่เขาตอนนี่ก็ได้นี่ ไม่ต้องเข้าไปก็นี่เขาตอนนี่เห็นไหมครับ นี่มาดูครับเขาก็ตอนทำขยายพันธุ์ได้ต่ออีกครับ กิ่งๆเนี่ยนะครับ มันแตกมาเขาก็ตอนทำพันธุ์ได้อีก ดูนี่โอ้โหอลังการ ความยาวนี่นะลุงมองแล้วว่า 12 เมตรเกินแน่นอนครับ 12 เมตร 14 เมตรเนี่ยความยาวของไม้เขาเนี่ยนะครับนี่ สวยงามมากๆ แล้วดูนะมันก็แรงๆนะ แรงๆแต่ว่าไม้ก็สวยมาก เวลาหน้าฝนหน้าแล้งเนี่ยเขาก็ซื้อไม้ที่อื่นมา แต่เวลาหน้าฝนมันลำบากเขาก็ตัดไม้ตัวเองมาใช้งานครับ ไม้ไม่มีวันพอแล้วครับนี่อันนี้ก็เป็นของเจ้าของเองนะครับ17 ปีแล้วครับ ที่เขาปลูกไว้นะครับ ดูดินี่ลำประมาณ 4 นิ้วขึ้นนะครับ ตก 5 นิ้วแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยดูลำใหม่นะ เขาไม่ได้ขายเขาเอาไว้ยิงเองเฉพาะหน้าฝน แล้วดูความยาวเขาดิ ปลูกไว้อะ แล้วมีข้าวหลามกาบแดงด้วย ครับไผ่กาบแดงนี่เห็นไหมครับ ก็แทรกไปรูในนี้ด้วยนะครับนี่ นี่ครับ โอเคเลยนี่เห็นไหมครับ ไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลย ลุงกลมพาชมครับ โอ้นี่4 นิ้วกว่าแล้วเนี่ย ดูดิ4 นิ้ว 5 นิ้วแล้วอ่ะ ใหญ่มากดูดิ ยันนู่นเลย ขอบพระคุณนะครับให้ชมไปเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ